สวัสดีครับพี่น้องที่รักพี่น้องทุกท่าน เราพบกันค่ำคืนวันพุธเราจะเรียนรู้ใน mission ของเรา เราได้เรียนรู้ไปแล้ว mission ของเราคือ เราได้รู้จักพระเยซูคริสต์อย่างไร เราได้เรียนรู้เรารู้จักพระเยซูคริสต์ทางไหนบ้างและเราได้รู้จักพระเยซูคริสต์ลึกกว้าง ไกลแค่ไหนอย่างไรเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับเมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์เราต้องเติบโต พระเยซูคริสต์เองพระองค์มีพระประสงค์ให้ชีวิตของเราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเติบโตฝ่ายร่างกายเติบโต อาจารย์เปาโลเองก็เน้นหลายครั้งว่าท่านจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เพื่อชีวิตของเราจะได้รับการพัฒนาเพื่อชีวิตของเราจะได้รับการขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และร่วมกันผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรก็จะร่วมกันขับเคลื่อนคริสตจักรของพระองค์ไปข้างหน้าได้ โดยมีอุปสรรคน้อยที่สุด และเมื่อพุธที่แล้วเราก็เรียนรู้ชีวิตของการเติบโตเช่นกันเราเติบโตไปแล้วหนึ่งขั้น และพุธนี้เราจะเติบโตขั้นที่สองนั่นหมายถึงว่าชีวิตที่เติบโตนั้นเราจะสังเกตได้ว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนั้นต้องก้าวไปข้างหน้า มีคำพูด ภาษาสุภาษิตจีนพูดว่าอย่างไรครับเมื่อเราหยุดก้าวหนึ่งก้าวแสดงว่าเรากำลังถอยหลังสามก้าว ด้วยนี้เองชีวิตของเราจะต้องก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าทุกๆวันทุกๆเวลา เราไม่สามารถที่จะหยุดได้เมื่อเราหยุดเมื่อไหร่ความรู้ความสามารถหรือการเวลาหรืออะไรเทคโนโลยีเราก็จะล้าหลังไปอีก ด้วยเหตุนี้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นกันต้องก้าวไปข้างหน้าเราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร การเติบโตลักษณะของการเติบโตฝ่ายวิญญาณคือเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยการขอบพระคุณ ในค่ำคืนนี้เราจะเรียนรู้ว่าการขอบพระคุณชีวิตที่มีการขอบพระคุณชีวิตที่พูดขอบพระคุณชีวิตที่พูดขอบคุณนั้นจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการเติบโตฝ่ายวิญญาณและฝ่าย ร่างกายฝ่าย EQ พี่น้องที่รัก จากพระวจนะโคโลสีอาจารย์เปาโลได้เขียนไว้ในบทที่2ข้อ7บอกว่าจงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้วและจงบริบูรณ์ ด้วยการขอบพระคุณ อาจารย์เปาโลใช้คำขอบพระคุณสุดท้าย ให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นคริสตชนผู้เป็นผู้สาวกของพระเยซูคริสต์เป็นผู้เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์นั้นหยั่งรากลึกลงไปในองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อเราหยั่งรากลึกเราก็จะร่วมกันก่อร่างสร้างกันขึ้นในพระองค์ และเมื่อสร้างขึ้นแล้วให้มั่นคงในความเชื่อ ถ้าสร้างขึ้นแล้วไม่มีความเชื่อนั้นหรือว่าความเชื่อนั้นไม่มั่นคงเราก็จะเหมือนกับคนโง่สร้างบ้านบนทราย นั้นต้องสร้างเมื่อสร้างขึ้นแล้วมั่นคงในความเชื่อตามที่เราได้รับคำสั่งสอนตามที่พระวจนะได้สอนเราตามที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นแบบอย่างได้สอนเราตามที่อาจารย์เปาโลตามที่อัครทูตเอาตามที่พระวจนะทั้งหมดพระสัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา และสุดท้ายเมื่อเรารับสิ่งเหล่านี้ เราต้องรู้จักขอบพระคุณจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ นี่คือชีวิตที่เติบโตฝ่ายวิญญาณคริสตชน Denpraporn เราจะต้องรู้จักขอบพระคุณ สมาชิกคริสตจักร Denpraporn เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าตลอดเวลาให้มันติดเป็นนิสัยติดอยู่ที่ปากเราขอบพระคุณขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณครับท่านขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณ นั่นหมายถึงว่าการขอบคุณนี้การขอบพระคุณนั้นต้องใช้ได้ต้องติดอยู่ที่ริมฝีปากใช้ในด้านเนื้อหนังและด้านฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนี่คือ สัญลักษณ์นี่คือการเกณฑ์ที่วัดว่าท่านทั้งหลายผู้เป็นคริสตชนนั้นเติบโตฝ่ายวิญญาณแล้ว อีกระดับหนึ่ง พี่น้องที่รักคนที่รักพระเจ้าย่อมรักคำสอนของพระเจ้า นี่คือความจริงสัจจะพี่น้องถ้าพี่น้องรักพระเจ้าพี่น้องรักพระวจนะรักคำพูดของพระเจ้ารักคำสอนพี่น้องรักพ่อแม่พี่น้องต้องฟังคำสอนทำตามคำสอนของพี่น้องของพ่อแม่แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านรักพ่อแม่แต่ท่านไม่ได้ทำตามคำสอนของพ่อแม่เลยแสดงว่าท่านกำลังโกหกตัวเอง ท่านบอกว่าท่านรักพระเจ้าแต่ท่านไม่ได้ทำตามพระวจนะคำสอนของพระเจ้าเลยชีวิตไม่มีการสำแดงคำสอนของพระเจ้าเลยเป็นการกระทำแสดงว่าท่านกำลังโกหกตัวเองและโกหกพระเจ้า พี่น้องที่รัก ไม่มีใครที่ไม่รักพระเจ้าแต่รักคำสอนของพระองค์ ไม่มีใครที่รักพระเจ้าและไม่รักคำสอนของพระองค์ คริสเตียนแท้คริสเตียนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นเมื่อรักพระเจ้าต้องรักคำสอน ไม่มีใครที่รักพระเจ้าและไม่รักคำสอนไม่มีใครที่รักคำสอนและไม่รักพระเจ้าไม่มี พี่น้องที่รัก ค่ำคืนนี้พระเจ้าได้ทรงใช้พี่น้องพระเจ้าได้ทรงใช้ท่าน พระค่ำคืนนี้พระเจ้าได้ทรงใช้ท่านโดยให้ ท่านรักใคร่คิดถึงพระเจ้าให้มากๆและรักใคร่ในพระวจนะของพระองค์ด้วย เมื่อรักพระเจ้าเท่าไหร่ต้องรักพระวจนะของพระองค์เท่านั้น และเปิดใจรับอยู่ตลอดเวลาบรรจุพระวจนะของพระเจ้าเต็มหัวใจของเราหลังจากนั้นให้พระวจนะหรือพระคำถ้อยคำสัจจะของพระองค์นั้นหลั่งไหลโดยผ่านทางหัวใจของเราทั้งหลายออกมาโดยผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายออกมาและไหลไปสู่คนอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ สัมผัสชีวิตของเรา คนอื่นๆอีกมากมายได้รับการฟื้นฟูได้รับพระกรุณาคุณจากพระเจ้าผ่านชีวิตของเรานั่นคือผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั่นคือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ mission ที่สองของคริสตจักรเด่นพระพรคือการเติบโตรู้จักเติบโตเติบโตในพระเยซูคริสต์นั่นคือเติบโตฝ่ายวิญญาณ เมื่อมีถ้อยคำเมื่อมีคำสอนเมื่อมีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าจะมีพระประสงค์พระเจ้าทรงพระประสงค์ให้ถ้อยคำสัจจะของพระองค์นั้นถูกประกาศออกไปที่ข้าพเจ้าพูดเป็นทั้งเป็นคำเป็นพยานชีวิตทั้งพฤติกรรมการกระทำของพี่น้องในการดำเนินชีวิตประจำวัน พี่น้องที่รักเส้นทางแห่งจิตวิญญาณนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ ต้องวิ่งต่อไปต้องก้าวต่อไปความเชื่อของเราคือเส้นทาง จำไว้เสมอว่าความเชื่อของคริสตชนความเชื่อของผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นคือเส้นทาง นั้นเส้นทางนั้นเรามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนให้ดูการก้าวเดินของเราการวิ่งของเราเหมือนที่อาจารย์เปาโลท้าทายเราวิ่ง เหมือนที่อาจารย์เปาโลวิ่ง พี่น้องที่รักนั้นในกิจการบท9ข้อ2ได้พูดถึงคนที่ถือทางนั้น ถ้อยคำคือทางนั้นทางนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้า เพราะสมัยนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นคริสเตียนบอกว่าคนถือทางนั้น พี่น้องที่รักนั้นทางนั้นก็คือถ้อยคำสัจจะของพระเจ้า เมื่อเรามีความเชื่อความรักของพระเจ้าดึงดูดให้เรารีบวิ่งตามพระองค์ไป เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าเมื่อเรามีความรักในพระเจ้าสองสิ่งนี้จะดึงดูดจะจูงใจให้เราเดินติดตามพระองค์ก้าวเดินติดตามพระองค์แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอุปสรรควิกฤตเราก็จะก้าวเดินต่อไปเพราะเราเดินตามพระเจ้าพี่น้องเพราะเมื่อเดินตามพระเจ้าเราต้องเชื่อและทำตาม พระคำของพระองค์ เมื่อเราเดินตามพระเจ้าแล้วพี่น้องเมื่อเราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณแล้วพี่น้องพระเจ้ามีพระสัญญาไม่ใช่เราเติบโตเฉยๆแต่พระองค์มีพระสัญญาว่าเราต้องแสวงหาและทูลขอให้ เรามีความก้าวหน้าต่อไป มีความก้าวหน้าต่อไปในโคริสีบท2ข้อ7อาจารย์เปโตรเขียนไว้ว่าจงหยั่งรากในพระองค์ความเชื่อมั่นคงตามที่ได้รับคำสอนมาแล้วและบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณเราไม่เพียงมีจิตใจที่ขอบพระคุณยังต้องมีความก้าวหน้าในการขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีและตลอดเวลาทุกลมหายใจคริสตชนหลายครั้งคริสเตียนหลายครั้งเราขอบพระคุณเพราะเราชอบในสิ่งที่เราได้รับ เราขอบคุณเพราะเราชอบในสิ่งที่เรารับการตอบสนองจากบุคคล คนอื่นๆเราขอบคุณพระเจ้าเพราะเราได้มีชีวิตที่ดี แต่เมื่อเราไม่มีชีวิตที่เราเผชิญอุปสรรคชีวิตเรากำลังตกต่ำนั้นเราไม่เคยคิดที่จะขอบคุณพระเจ้าแต่เปลี่ยนคำขอบพระคุณเป็นคำถามและเป็นคำบ่น นั่นคือเด็กทารกฝ่ายวิญญาณ พี่น้องที่รักนั้นขอให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณโดยเฉพาะคริสตจักรเด่นพระพรสมาชิกคริสตจักรเด่นพระพรต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ฟังไม่หันเห หันไปเหมา ฟังลมปากหันไปเหมาต้องหนักแน่นมั่นคงอาจารย์เปาโลต้องหยั่งรากลึกลงในองค์พระเยซูคริสต์บนความเชื่อ และคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะไม่คิดเล็กคิดน้อย คนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจะไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ว่าคนโน้นไม่ว่าคนนี้จะสุขุมรอบคอบเงียบ แม้ว่าจะถูกตำหนิถูกต่อว่าก็จะอดทนยิ้มและอธิษฐานเผื่อเขาและมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ นั่นคือ ที่คำสอนที่เราได้รับการสอนมานั่นคือพระเยซูคริสต์ทรงสอนเราอย่างนั้น พี่น้องที่รักนั้นคนเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณต้องมีลักษณะอย่างนี้ นั้นข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าสมาชิกคริสตจักรเด่นพระพรทุกคนจะเติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างนี้และเราจะร่วมเรียนรู้การเติบโตฝ่ายวิญญาณด้วยกันประการที่สอง สัญญาณที่สองการเติบโตฝ่ายวิญญาณในค่ำคืนนี้ท่านต้องเติบโตด้วยการขอบพระคุณ ชีวิตต้องประกอบด้วยการขอบพระคุณ พี่น้องที่รักขอบพระคุณที่เราได้มาอยู่คริสตจักรเด่นพระพรขอบพระคุณที่เราอยู่ในครอบครัวของพระคริสต์ในเด่นพระพร เราจะไม่หันเหจะไม่แสวงหาไปเรื่อยจะไม่วิ่งไปว่ามาที่นู่นที่นี่แต่จะอยู่ตรงนี้ช่วยกันตรงนี้ล้มตรงนี้ลุกตรงนี้ช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกันที่จะนำ นาวาเด่นพระพรเดินต่อไปไม่ใช่ว่าล้มตรงนี้แล้วหนีไปอยู่ที่อื่นไม่ใช่ว่ามันตรงนี้ไม่อยู่ไปอยู่ที่อื่นนั่นแสดงว่าเรายังไม่เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเราไม่มีแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจ ชีวิตของคริสตชนชีวิตที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเรา พี่น้องที่รักอาจารย์เปาโลบอกว่าไงบอกเราว่าต้องมีความก้าวหน้าในการขอบพระคุณ ก้าวหน้าขอบพระคุณอย่างไรถ้าหากคนคนหนึ่งรู้จักขอบพระคุณชั่วชีวิตของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเอเมนไหมครับ นั้นการเรียนพระคัมภีร์จึงสำคัญเราจะก้าวหน้าได้ในการด้วยการขอบพระคุณได้เราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้นั้นเราต้องยอมรับคำสอนของพระเยซูคริสต์เชื่อคำสอนทำตามคำสอนนั่นคือพระวจนะของพระเจ้า และด้วยการขอบพระคุณนี้เองเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลง ธาตุแท้ที่พื้นฐานที่สุดของมนุษย์คือรู้จักขอบพระคุณรู้จักขอบคุณ พี่น้องที่รักเมื่อเราดูคนที่รู้จักขอบคุณจะต่างกับคนมากมายธาตุแท้ของชีวิตจะต่างกับคนมากมาย เมื่อเรามีชีวิตที่แห่งการขอบคุณขอบพระคุณทั้งฝ่ายเนื้อหนังทั้งฝ่ายจิตวิญญาณ เราจะเห็นว่าชีวิตของคนคนนั้นจะแตกต่างจากชีวิตอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้จะขอบคุณไม่รู้จะขอบพระคุณ ออร่าหรือพระสิริของพระเจ้าจะส่องล้อมรอบเขาพระสิริของพระเจ้าจะปรากฏชัด สำแดงเปล่งปลั่งแสงสว่างของพระองค์ในชีวิตของเราในใบหน้าของเรา พี่น้องต่างกับคนที่ไม่รู้จักขอบคุณมีแต่หน้าย่นเพราะมีแต่เรื่องทุกข์มีแต่เรื่องแค้นมีแต่เรื่องไม่พอใจ พี่น้องที่รักนั้นคนที่รู้จักขอบคุณจะต่างกับคนอื่นมากมาย ถ้าแท้ชีวิตของชีวิตคริสเตียนคือการขอบพระคุณจำไว้นะครับ การเติบโตสัญญาณการเติบโตฝ่ายวิญญาณอันที่สองคือการขอบพระคุณ นั่นคือธาตุแท้ของชีวิตคริสเตียนในหนังสือโคโลสีได้สอนการขอบคุณ7อย่างที่จะทำให้ เราทั้งหลาย พัฒนาการเติบโตฝ่ายวิญญาณสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณตอนนี้เรากำลังเติบโตจากทารกเป็นเด็กจากเด็กเราก็จะเป็นเด็กโต พี่น้องที่รักสัญญาณที่สองเรากำลังจะเป็นเด็กเข้าสู่วัยรุ่นวัยอนุชน นั้นการสัญญาณ7อย่างการขอบคุณที่อาจารย์เปาโลได้สอนเราในโคโลสีนี้ประการที่1เราจะเรียนด้วยกัน ในช่วงพุธกลางคืนนี้ประการที่1จากการขอบพระคุณ ก้าวไปถึงการทดแทนคุณ ประการที่หนึ่งเมื่อเรารู้จักขอบพระคุณแล้วไม่ใช่ขอบพระคุณเฉยๆเมื่อเรารู้จักขอบพระคุณนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราประสบผลสำเร็จในชีวิตเรารับการเติมเต็มเรารับการอวยพรอย่างมากมายในชีวิตจนบริบูรณ์ เราต้องรู้จักทดแทนคุณตอบสนองพระคุณของพระเจ้าทดแทนคุณผู้ที่มีบุญคุณ ไม่ใช่ใหญ่โตสำเร็จแล้วเฉยไม่รู้จักบุญคุณคน คนประเภทนี้จะถูกเหยียบย่ำให้จมลงไปในสังคมและฝ่ายจิตวิญญาณก็จะถูกเหยียบย่ำให้จมลงไป พี่น้องที่รักนั้นประการที่หนึ่งชีวิตที่เราเติบโตขึ้นนั้นอาจารย์เปาโลชี้ให้เห็น7อย่างหนึ่งขอบพระคุณต้องการขอบพระคุณนั้นจะต้องพัฒนาไปเป็นการทดแทนพระคุณ นั้นหมายถึงตอบสนองพระคุณโคโลสีบท3ข้อ15บอกว่าและจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่านพระเจ้าทรงเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียว เพื่อสันติสุขนั้นและเพื่อท่านจงมีใจกตัญญู ใจกตัญญูการกตัญญูคือการตอบแทนพระคุณตอบแทนคุณคนที่มีพระคุณสำหรับชีวิตของเรา ข้อนี้ได้สอนให้เราทราบเกี่ยวกับเป้าหมาย ของการตอบแทนคุณอย่างไรครับ นั่นหมายถึงว่าประการที่หนึ่ง ข้อนี้สอนให้เราให้รู้จักเป้าหมายของการตอบแทนคุณโดยพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อเราจะตอบแทนพระคุณของพระองค์หนึ่งให้เป็นกายเดียวกัน การตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เข้าสู่ความรอด นั้นไม่เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ แล้วเราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรเราต้องเป็นกายเดียวกัน พระคริสต์คัมภีร์บอกว่าให้เราเป็นกายเดียวกันไม่มีฉันไม่มีเธอเราทั้งหลายเป็นกายเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์ไม่มีกรีกไม่มีไทย แต่มีแต่พวกเรา มีแต่กายเดียวกันพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะท่านทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นกายในองค์พระเยซูคริสต์กายเดียวกันเมื่อเป็นกายเดียวกันก็จะสำแดงความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกมา คิดตรงกันเป้าหมายเดียวกัน แม้ว่าจะต่างความคิดต่างความคิด ก็สามารถทำได้แต่สรุปสุดท้ายเราต้องมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันยอมรับของการความคิดของกันและกันนั่นคือการเป็นกายเดียวกันอาจารย์เปาโลว่าต้องเป็นกายเดียวกันนั่นคือการมีใจกตัญญูนั่นคือการตอบแทนพระคุณอย่างที่สองการเป็นตอบแทนพระคุณของพระเจ้าอย่างที่สองจงมีใจกตัญญูอย่างที่สองให้เรามีใจกตัญญูมีใจตอบแทนพระคุณเมื่อเรามีใจกตัญญูเราต้องมีการกระทำไม่ใช่พูดเฉยๆ เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เขาเองก็สอนไม่ให้พูดเฉยๆแต่จงกระทำพร้อมกับคำพูด ได้เห็นนี้เองอาจารย์เปาโลบอกว่ากายเดียวกันนั้นการตอบแทนประการที่สองการตอบแทนพระคุณนั้นจะต้องไม่ใช่พูดอย่างเดียวแต่การกระทำโคโลสีบท3ข้อ23บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจ พี่น้องที่รักเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ นั้นเราจะทำอะไรเราต้องรู้จักตอบแทนคุณเมื่อเรารู้จักตอบแทนคุณไม่ใช่คิดได้แล้วก็เงียบไม่ใช่พูดแล้วก็เงียบหมายถึงพูดแล้วต้องกระทำและกระทำไม่ใช่กระทำด้วยจำใจ ด้วยความฝืนใจแต่กระทำด้วยความเต็มใจ พี่น้องเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะตอบแทนคุณฝ่ายเนื้อหนังใครก็ตามที่มีคุณกับชีวิตของเราเมื่อเราประสบผลสำเร็จ เมื่อเราก้าวขึ้นอยู่อีกขั้นหนึ่งที่ดีกว่าจงมองลงไปหาคนนั้นและตอบแทนคุณคนนั้นด้วยการกระทำ เหมือนกระทำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำกับคนเล็กน้อยคนนี้ทำกับคนที่มีพระคุณกับเราคนนี้เหมือนเรากับทำถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าทำดีที่สุด เต็มใจที่สุดทำให้คนคนนั้นพี่น้องที่รัก ด้วยนี้เองในค่ำคืนนี้จิตใจที่รู้คุณจะแสดงออกในการกระทำจิตใจที่อกตัญญูนั้นมีแต่พูดแต่ไม่สำแดงออกไม่ว่าเราจะทำอะไรเราทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจำไว้เสมอครับเราเป็นคริสตชน เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เราทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เป็นความรู้สึกเก็บอยู่ในใจแต่ภายนอกปรากฏออกเป็นการกระทำเหมือนทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้าจิตใจที่ขอบพระคุณจึงได้กลายเป็นการกระทำที่กตัญญู พี่น้อง นั้นการกตัญญูหรือการทดแทนพระคุณนั่นเอง ชีวิตการเติบโตฝ่ายวิญญาณสัญญาณครั้งอันนี้ก็คือการขอบพระคุณ และการขอบพระคุณนั้นต้องพัฒนามาเป็นการตอบแทนพระคุณทดแทนพระคุณ การมีใจกตัญญู มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะจบนะครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เกาะฮ่องกงมีคุณหมอคนหนึ่งถวายเงินช่วยเหลืออนุชน ในคริสตจักรที่ยากจนให้ได้เรียนมหาวิทยาลัยเป็นประจำมีคนถามเขาว่าถามคุณหมอคนนั้นว่าทำไมต้องทำแบบนี้ คุณหมอทำไมต้องทำเนี่ยต้องเอาเงินให้กับพวกเด็กอนุชนในคริสตจักรที่ยากจนได้เรียนพระคัมภีร์ได้เรียนมหาวิทยาลัย คุณหมอคนนี้เป็นพยานเล่าว่าเมื่อเขายังเป็นเด็ก ครอบครัวของเขายากจนไม่มีโอกาสได้เรียนสอบหมอได้ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือคริสเตียนคนหนึ่งที่รักพระเจ้าก็หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับคุณหมอคนนี้ ให้ทุนการศึกษาคุณหมอคนนี้ และจนคุณหมอคนนี้ได้เรียนจนจบมหาวิทยาลัยเป็นหมอ ด้วยการรักด้วยความรักของคริสเตียนคนนี้เหมือนที่เขาทำตามว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พี่น้องที่รักด้วยนี้เองคุณหมอคนนี้จึงกระทำ จึงสำนึกในพระคุณ ของ คริสเตียนคนนั้น ตอบสนองพระคุณของพัฒนามาเป็นการตอบสนองพระคุณของคริสเตียนเมื่อท่านได้เป็นหมอท่านได้ทำงานใหญ่โตมีเงินทองมีชีวิตที่สมบูรณ์มีชีวิตที่สามารถมีกินมีใช้มีแบ่งปันแล้วท่านก็ตอบสนองพระคุณของเจตนารมณ์ของคุณหมอของคริสเตียนคนนั้นที่ช่วยเขาโดยการส่งนักเรียนอนุชน ที่ยากจนในคริสตจักรไปเรียนในมหาลัยตามที่เขาต้องการ นี่คือการสำนึกในพระคุณนี่คือการตอบแทนพระคุณ พี่น้องที่รัก เป็นการสั่งสอนทางจิตวิญญาณ ช่วยให้เราเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณได้รู้จักขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคนที่มีพระคุณต่อเรา ความหมายว่าเป็นการสอนพี่น้องสอนให้เรารู้จักพูด ด้วยนี้คนไทยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ขอบคุณกับขอโทษ แต่พี่น้องต่างชาติพูด ติดเป็นติดที่ปาก เราต้องสอนคริสตชนเราต้องสอนอาจารย์ต้องสอนเราต้องสอนเราต้องรับคำสอนของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้าและจดจำไว้และกระทำตาม เชื่อและทำตาม เพราะเรารักพระเยซูคริสต์เราต้องรักพระวจนะของพระองค์เชื่อในพระวจนะและทำตามพระวจนะของพระเจ้า ถ้า คำว่าขอบคุณเป็นท่าทีพื้นฐานของชีวิต เราเป็นบุตรของพระเจ้าถ้าเราขอบพระคุณไม่เป็นสิ่งที่เราได้รับในจิตวิญญาณและการสั่งสอนคือ คำว่าล้มเหลว คำว่าล้มเหลวในชีวิต พี่น้องที่รัก ด้วยเหตุนี้เองค่ำคืนนี้ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ และจำเป็นต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณ mission ภารกิจของคริสตจักร Denpraporn รู้จักพระคริสต์เติบโตในพระคริสต์ขอค่ำคืนนี้คำว่าขอบคุณการขอบคุณพระเจ้าการพัฒนาจนพัฒนามาเป็นการทดแทนบุญคุณนั้นอยู่ในชีวิตของการเติบโตฝ่ายวิญญาณของสมาชิกคริสตจักร Denpraporn และพี่น้องทุกท่านที่ร่วมศึกษาเรียนรู้พระคัมภีร์ด้วยกันในค่ำคืนนี้ เมื่อเราขอบพระรู้จักขอบพระคุณพระเจ้าเมื่อเรารู้จักกตัญญูใจกตัญญูกตเวที พระบิดาทรงชื่นชมมากและเป็นความหวานชื่นในน้ำพระทัยของพระองค์ ต่อชีวิตการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเรา ขอค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราที่จะมีนิสัย มีอุปนิสัย ที่จะขอบพระคุณพระเจ้า ติดอยู่ที่ริมฝีปากขอบพระคุณในทุกกรณี พี่น้องที่รักและพัฒนามาจนเป็นการขอบคุณจนเป็นการทดแทนคุณ จนเป็นการตอบสนองพระคุณของพระเจ้า นั้นขอให้สมาชิกคริสตจักร Denpraporn ทุกคนที่จะมีชีวิตเป็นซึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งการเติบโตฝ่ายวิญญาณของพี่น้องรู้จักขอบพระคุณ และพัฒนาสู่การทดแทนคุณสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระเจ้า ด้วยการถวายชีวิตของท่าน มาร่วมนมัสการทุกวันอาทิตย์ มาอธิษฐานการมอบถวายด้วยความสัตย์ซื่อ อธิษฐานเผื่อกันและกัน ปราศัยด้วยถ้อยคำสัจจะของพระเจ้า หนุนจิตชูใจกันและกัน ไม่ใช่หนีไปที่อื่น แต่ให้อยู่ร่วมกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน นั่นคือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ สัญญาณอันนี้คือการก้าวไปสู่การขอบพระคุณพระเจ้า และพัฒนาสู่การ ทดแทนคุณกตัญญูโดยการเป็นน้ำหนึ่งเป็นกายเดียวกันในพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านในค่ำคืนนี้ให้ท่านเติบโตฝ่ายวิญญาณในขั้นนี้ด้วยกัน และเราจะพบกันทุกครั้งเราจะขอบคุณ เราจะขอบพระคุณพระเจ้า และจะช่วยกันในการที่จะตอบแทนสำนึกในพระคุณของพระเจ้า โดยขับเคลื่อนคริสตจักร Denpraporn ไปข้างหน้าสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรอาเมน